สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูปนัดดานะคะ ในรายวิชาพฤติกรรมผู้บริโภคค่ะ วันนี้ครูขอสอนในเรื่องในหัวข้อเรื่องการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคนะคะสำหรับหัวข้อนี้นะคะ มีสาระการเรียนรู้ทั้งหมด สาม หัวข้อด้วยกันนะคะ หัวข้อแรกนะคะ คือความหมายของพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ หัวข้อที่สองในเรื่องของบทบาทพฤติกรรมผู้บริโภค และหัวข้อที่สามข้อสุดท้ายนะคะ คือเรื่องของพฤติกรรมการซื้อของผู้บริโภคนะคะ อ่าเรามาดูหัวข้อแรกนะคะ หัวข้อแรกคือความหมายของพฤติกรรมผู้บริโภคนะ พฤติกรรมผู้บริโภคคือพฤติกรรมของผู้บริโภคในการเลือกซื้อนะคะ การค้นหา การซื้อ การใช้ รวมถึงการประเมินนะคะ การจัดการกับสินค้าหรือบริการที่ ตนเองคาดว่าจะสามารถสนองตอบความต้องการของตัวเองได้นั่นเองนะคะ สำหรับบทบาทนะคะ บทบาทหน้าที่ของพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ หรือบทบาทในการซื้อค่ะ ผู้ซื้อเนี่ยนะคะ ไม่ได้มีบทบาทเพียงแค่บทบาทเดียว หรือเป็นผู้ซื้อเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ผู้ซื้อเนี่ยอาจจะมีบทบาทเกิดขึ้นนะคะ ห้าบทบาทในหนึ่งบุคคล หรือในหนึ่งบุคคลอาจจะมีบทบาทเพียงแค่หนึ่งบทบาท เดียวเท่านั้นนะคะอ่าเรามาดูบทบาทแรกนะคะ บทบาทที่หนึ่งผู้ริเริ่มนะคะ ผู้ริเริ่มเนี่ยคือผู้ที่ริเริ่มในการตัดสินใจหรือมีความต้องการซื้อสินค้านั้นนะคะ แต่ละครอบครัวจะมี อาจจะมีบทบาทที่แบ่งหน้าที่บทบาทการตัดสินใจซื้อ แบบแบ่งหน้าที่กันนะคะนะอ่าหรือแล้วก็บทบาทที่สองนะคะผู้มีอิทธิพลนะคะบทบาทที่สามผู้ตัดสินใจซื้อแล้วก็บทบาทที่สี่ผู้ซื้อบทบาทที่ห้าผู้ใช้นะคะ บทบาทแต่ละบทบาทเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะคะครูยกตัวอย่างเช่น ในครอบครัวหนึ่งนะคะ ผู้ริเริ่ม ขึ้นอยู่กับสินค้านั้นนะคะมันเป็นสินค้าอะไรก่อนด้วยนะคะถ้าหากเป็นสินค้าในครัวเรือนนะคะอาจจะเป็นสินค้าที่ผู้ที่เป็นคุณแม่นะคะมีความริเริ่มต้องการหรือมีความจำเป็นเกิดขึ้นนะคะแต่ผู้ที่มีอิทธิพลอาจจะเป็นคุณพ่อนะคะนะหรือ คุณพ่ออาจจะมีอิทธิพลในการมีอิทธิพลในการเลือกซื้อและรวมไปถึงการซื้อด้วยนะคะ สินค้าบางอย่างอาจจะมีผู้ตัดสินใจร่วมนะคะหลายคนนะในครอบครัวนะคะยกตัวอย่างเช่นรถยนต์นะคะก็จะมีผู้ตัดสินใจซื้อร่วมกันเป็นการตัดสินใจซื้อร่วมกันในครอบครัวเนาะเพราะฉะนั้นบทบาทในการซื้อเนี่ยนะคะจะมีความ หลากหลายนะคะนะแตกต่างกันไปตามบริบทของครอบครัวนั้นๆนะคะสำหรับในเมื่อเราศึกษาบทบาทการซื้อแล้วเรามาดูพฤติกรรมการซื้อของผู้บริโภคนะคะพฤติกรรมการซื้อของผู้บริโภคเนี่ยนะหมายถึงกล่องดำนะคะกล่องดำในที่นี้คือเปรียบเสมือนว่า ความรู้สึกนะคะความนึกความคิดของผู้บริโภคซึ่งนักการตลาดจะไม่ได้ทราบเลยว่าลูกค้าหรือผู้บริโภคเนี่ยคิด หรือเห็นอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้กระตุ้นให้ผู้บริโภคตัดสินใจหรือซื้อตอบสนองนั้นนะคะจะต้อง เป็นตัวกระตุ้นนะคะหรือแรง ผลักดันให้ลูกค้านะเกิดการ ความต้องการเกิดการตอบสนองนะคะเรามาดูตัวกระตุ้นก่อนนะคะตัวกระตุ้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวกระตุ้นเนี่ยจะเป็นตัวที่ ส่งนะคะหรือสร้างการรับรู้ให้กับผู้บริโภคเมื่อผู้บริโภครับรู้จากช่องทางใดหรือสื่อทางใดก็จะเกิดการ เกิดการ สนใจนะคะเกิดความต้องการจนนำไปสู่ความการตอบสนองนั่นเองนะคะดูตัวกระตุ้นนะคะตัวกระตุ้นเนี่ยจะมีจากปัจจัยสองปัจจัยนะคะได้ได้แก่ปัจจัยแรกคือสิ่งกระตุ้นทางการตลาดนะคะซึ่งเป็นปัจจัยที่นักการตลาดสามารถสร้างขึ้นได้เองนะคะ ก็คือ เอ่อ สี่ พี เอส นะคะนั่นหมายความว่าหัวใจการตลาดนี่แหละคือปัจจัยที่เป็นปัจจัยสำคัญในการกระตุ้นความต้องการซื้อของลูกค้าได้นะคะประกอบด้วยในเรื่องของ Product นะคะก็คือตัวผลิตภัณฑ์เองนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบรรจุภัณฑ์สีสันรูปแบบนะอาจทำให้ลูกค้าสะดุดมองเห็นแล้วก็เกิดความสนใจนะคะนำไปสู่ความ ปรารถนานะนะคะในการซื้อสินค้าได้เลยนะคะอ่าปัจจัยที่สองคือเรื่องของ price นะคะคือราคานะคะราคาอาจจะเป็นราคาที่ลูกค้าสามารถจับต้องได้นะนั่นแน่นอนว่า นักการตลาดจำเป็นจะต้องกำหนดกลุ่มเป้าหมายอย่างชัดเจนนะคะที่จะสามารถสร้างสิ่งกระตุ้นเนี่ยนะคะทั้งหมดสี่หัวข้อเนี่ยให้กับลูกค้าได้นะปัจจัยที่สามช่องทางการจำหน่ายค่ะและปัจจัยสุดท้ายคือ การส่งเสริมการตลาดนะอันนี้คือเช่นโปรโมชั่นนะยกตัวอย่างเช่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะเซลล์อย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เซลล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เซลล์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะวันนี้นะคะลูกค้าที่ได้เห็นการสื่อสารทางนี้ไม่ว่าจะเป็นในรูปของ ภาพเขียนนะหรือสื่อสิ่งพิมพ์หรืออาจจะเป็นในเรื่องของสื่อจากการดูจากทีวีนะคะเป็นต้นนะลูกค้าเห็นแล้วปุ๊บลูกค้าก็จะเกิดการรู้สึกซึ่งความรู้สึกชอบไม่ชอบอย่างไรนั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยภายใต้กล่องดำเนี่ยค่ะสองปัจจัยด้วยกันได้แก่ลักษณะของผู้ซื้อและก็กระบวนการหรือขั้นการตัดสินใจซื้อของผู้ ซื้อนั่นเองนะคะเรียกเรามาดู ปัจจัยแรกในภายใต้กล่องดำลูกค้าคือ ลักษณะของผู้ซื้อก่อน ประกอบด้วยสี่ปัจจัยด้วยกันได้แก่หนึ่งวัฒนธรรมนะคะวัฒนธรรมแตกต่างกันนะคะบุคลิกที่หรืออุปนิสัยในการซื้อก็จะแตกต่างกันนะคะหรือสังคมของผู้บริโภคแตกต่างกันนะ ลักษณะการซื้อก็แตกต่างกันไปด้วยนะคะสามปัจจัยส่วนบุคคลต่างกันนะคะอ่าก็จะเป็นปัจจัยนี้แหละจะเป็นปัจจัยที่ ที่มีความแตกต่างกันได้อย่างเห็นได้ชัดจากตัวบุคคลเช่นในเรื่องของอายุในเรื่องของเพศนะในเรื่องของลักษณะของบุคคลเช่น อายุต่างกันนะอายุแต่ละอายุเนี่ยแต่ละวัยเนี่ยก็จะมีปัญหาหรือความต้องการสินในสินค้าค่ะที่มีความแตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่นวัยรุ่นก็จะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของปัญหาสิวนะปัญหาผิวหน้าอย่างเงี้ยค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ปัจจัยนี้จะเป็นปัจจัยที่ทำให้กระตุ้นให้ผู้บริโภคอะค่ะสนใจสินค้านะ สินค้าก็จะต้องเป็นสินค้าที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้ากลุ่มนั้นได้ดีด้วยนะคะจึงจะนำไปสู่กระบวนการตัดสินใจซื้อห้าขั้นก็คือขั้นแรกความต้องการนะคะขั้นที่สองการแสวงหาข้อมูลขั้นที่สามการประเมินทางเลือกขั้นที่สี่การตัดสินใจซื้อแล้วก็ขั้นที่ห้าความรู้สึกหลังการซื้อ กระบวนการเหล่านี้คือกระบวนการตัดสินใจซื้อขึ้นอยู่กับกระบวนการเนี้ยแต่ละคนกระบวนการจะ มากน้อยอย่างไรขึ้นอยู่กับ บุคคลนะขึ้นอยู่กับบุคคลนะคะเพราะฉะนั้นก็นำไปสู่การตอบสนองนะคะก็คือเลือกนะคะเลือกเลือกผลิตภัณฑ์นะเกิดการมองเลือกรายยี่ห้อมองมองเลือกผู้ขายมองเลือกเวลาในการซื้อแล้วก็มองเลือกปริมาณการซื้อนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย กล่องดำเนี่ยเป็นโจทย์ที่นักการตลาดจำเป็นต้องศึกษานะคะโดยกำหนดกลุ่มเป้าหมายอย่างชัดเจนและก็ศึกษาความรู้สึกพฤติกรรมของผู้บริโภคนะคะและ สร้างตัวกระตุ้น นะคะเพื่อให้ส่งสารนั้นไปยังผู้บริโภคเพื่อให้ลูกค้าเกิดนำไปสู่การตอบสนอง ในการซื้อสินค้านั่นเองนะคะทีนี้การซื้อสินค้านั้นนะคะ นักการตลาดจำเป็นต้องมองต้นทุนหรือเงินที่ลูกค้าเสียไปนะคะเปรียบเทียบกับผลที่ลูกค้าจะได้รับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลประโยชน์นะ อรรถประโยชน์ที่ลูกค้าได้รับรวมไปถึงความพึงพอใจโดยภาพรวมสูงสุดที่ลูกค้าจะได้รับนะคะครูยกตัวอย่างเช่นสินค้าบางอย่าง มีความเหมือนกัน แต่ราคาที่สถานที่ตั้งในการวางจำหน่ายเนี่ยแตกต่างกันทำให้ราคาสินค้านั้นไม่ไม่ไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนั่นเองบางลูกค้าบางคนยอมจ่ายสินค้าณที่ที่หนึ่งที่แพงกว่าเช่นไปเที่ยวทะเลก็อาจจะต้องยอมซื้อสินค้าบางอย่างเช่นเสื้อผ้าที่ราคาแพงกว่าสองเท่าตัวแต่ลูกค้ายอมซื้อนะนะคะยอมซื้อเพราะว่าสะดวกและในช่วงเวลานั้นนะคะ มันมีอรรถประโยชน์สูง หรือมีความจำเป็นสูง ทำให้ลูกค้าตัดใจตัดสินใจซื้อนั่นเองนะคะ อ่านะคะทั้งหมดในหัวข้อนะคะในบทนี้ในหน่วยนี้นะคะก็จะมีทั้งหมดสามหัวข้อซึ่งจบเรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูฝาก ให้นักเรียนได้วิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคนะคะไว้เป็นกิจกรรมนะคะโดยให้นักเรียนวิเคราะห์พฤติกรรมของครอบครัวตนเองแล้วกันค่ะว่าใครบ้างมีผลต่อการตัดสินใจซื้อ อาหารประจำวันภายในครอบครัวนะคะซึ่งแต่ละครอบครัวแน่นอนว่าปัจจัย ส่วนบุคคลปัจจัยวัฒนธรรมของครอบครัวแตกต่างกันนะอาจจะแตกต่างกันในเรื่องของวัยนะแตกต่างกันในเรื่องของวัฒนธรรมการบริโภคซึ่งทำให้ มี แต่ละคนวางบทบาทหน้าที่แตกต่างกันไปก็ฝากไว้ให้เรียนได้วิเคราะห์จากหลักทฤษฎีที่ได้เรียนไปแล้วนะคะแล้วคาบหน้าจะพบกันใหม่นะคะแล้วเรานำมาอภิปรายผลร่วมกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูฝากไว้ไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ